สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ นี่เลยวันนี้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอกับการที่แต่งหน้าอยู่บ้านลุคแบบสบายๆมาฝากกันค่ะ เริ่มจากเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่ผิวหน้าหน้าก่อนก่อนจะทาแป้งนะคะ อยู่บ้านสบายๆนี่ค่ะ ใช้ครีมแต้มจุดด่างดำค่ะ ก็จะมีเม็ดรอยสิวรอยดำๆเป็นจุดๆที่หน้านะคะ ก็แต้มเป็นรองพื้นไปในตัวเลยค่ะ แต้มเสร็จแล้วก็แตะๆลูบๆค่ะ เพื่อเกลี่ยเนื้อครีมนะคะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงแก้มค่ะ นี่แต้มตรงที่จุดดำๆค่ะ เน้นจุดดำๆก่อนเลย เสร็จแล้วก็แตะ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 ก่อนที่จะลูบไล้ให้ทั่วค่ะ นี่ แบบนี้เลยง่ายๆค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็แตะแตะตรงที่เป็นจุดที่เราเห็นว่าเป็นรอยเป็นดำๆส่วนมากก็จะเป็นรอยแผลเป็นจากการแกะสิวค่ะ นี่ห้าสิบกว่าแล้วก็จะมีสิวไม่เรียกสิวสาวค่ะ นี่ดำๆอย่างนี้สิวผู้เฒ่าค่ะ นี่เสร็จแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วนี่ค่ะ เพื่อให้สีเนื้อครีมกับใบหน้าเป็นสีเสมอกันได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วยแป้ง อันนี้ก็จะใช้แป้งฝุ่นของแป้งเด็กนี่แหละค่ะ ที่บ้านใครมีลูกมีหลานก็เอาแป้งมาใช้ได้เลยนี่ค่ะ สบายสบายแตะแตะเสร็จแล้วก็ไม่ลืมคอนะคะ ตรงคอตรงคาง เสร็จแล้วเราก็สองมือลูบไล้เลยค่ะ เพื่อให้แป้งไปทั่วใบหน้านะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ การอยู่บ้านแบบสบายๆ ตามด้วยลิปบาล์มค่ะ ลิปตัวนี้ทาแล้วก็จะเปลี่ยนสีนี่ค่ะ น่าจะได้ไม่ซีดนะคะ อยู่กับบ้านนี่ หน้าผิวเสร็จเรียบร้อยก็มาที่ผมค่ะ ผมก็หวีเพื่อไม่ให้เป็นใยเพิงนะคะ จะห้าสิบหกสิบเราก็ยังสดใสอยู่กับบ้านได้ค่ะ นี่ หวีเสร็จแล้วก็ อันนี้ก็แล้วแต่ทรงผมของใครเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นแบบประมาณนี้ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อย แต่อยู่กับบ้านเป็นแม่บ้านนะคะ นี่รวบอีกนิดนึง อันนี้ผมเวลาเราก้มๆเงยๆทำงานบ้านจะได้ไม่ลงมาปิดหน้านะคะ ให้รำคาญก็แบ่งผม ก็หมุนๆนิดนึง แล้วก็มัดไปตรงหลังใบหูค่ะ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เลย กับลุคอยู่บ้านแบบเดินผ่านกระจกแล้วไม่ตกใจตัวเองนะคะ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ